โอเคผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Summoners War Chronicle วันที่นี้เลยนะครับผมพวกผมคนเดิมครับ First T นะครับวันนี้เรามาเหมือนเดิมครับผมมาสอนลงดันจู่โจมแบบใหม่นั่นครับผมวันนี้ก็จะเป็นคิวของเจ้า dungeon ปราสาทเงาขาวนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันว่าวิธีการลงระดับธรรมดายากแล้วก็ยากมากเป็นยังไงนะครับผมผมบอกเลยว่าดันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ยากเลยนะครับผมง่ายมากๆนะครับเงื่อนไขก็ไม่ยากนะครับผมถ้าพร้อมแล้วทุกคนไปดูกันเลยไปโอเคผมเราก็มาดูวิธีการจัดทีมนะครับผมส่วนตัวผมจะใช้เป็นทีมนี้นะครับผมก็คือโคแสงฟินิกไฟแล้วก็ fairy แสงนะครับผมเพื่อทำปีกนะครับก็ใช้ทีมนี้จนจบเลยระดับสามระดับนะครับผมถ้าทุกคนไม่มี fairy แสงนะครับผมแนะนำเป็นนกแก้วน้ำก็ได้นะครับผมก็คือเจ้าตัวตัวนี้นะครับผมใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะใช้เป็น fairy แสงเพราะว่ามันจะมี buff ดาบให้เราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันว่าทำยังไงนะครับผมไปโอเค โดยเริ่มเกมมานะครับผมเราก็ทำการเดินไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งไปตีมันนะครับผมคอยหลบ skill ก่อนเพราะว่าบอสจะทำการตีสองทีนะครับผมอย่างนี้แล้วเราค่อยมาตีนะครับผมกดย้ำๆไปเลยพอเรามีปีกเราก็ไม่ต้องทำอะไรละยืนแช่ไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับจนกว่าปีกเราจะหมดนะครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับผมแค่นี้นะครับไม่ยากนะครับผมสำหรับขั้นง่ายนะครับโอเคผมเรามาดูกันที่ขั้นยากนะครับผมขั้นยากเงื่อนไขก็คือการจัด monster อัศวินหนึ่งตัวในทีมนะครับผมตัวที่ผมจะใช้ก็คือเป็นทางด้านของเลลมนะครับผมหรือว่าถ้าไม่มีเลลมนะครับผมก็ใช้เป็นพาราลมก็ได้นะครับผมอย่างนี้เนาะไปแล้วก็คุมฟินิกไฟอย่างเดียวนะครับผมเหมือนเดิมครับผมวิธีการลงขั้นแรกเข้ามาเราก็ทำการที่เราจะเดินหลบ skill ก่อนนะครับ อย่างนี้นี่หลบไปหนึ่งก็หลบไปสองนะครับผมแล้วก็ทำการตีได้เลยนะครับกดฟินิกอย่างเดียว skill สองนะครับอย่างนี้ตีไปเรื่อยจนกว่ามันจะตายนะครับไม่ต้องหลบ skill ก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีปีกอยู่นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีไปเรื่อยจนกว่ามันจะตายนะครับกดไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็ ulti จบนะครับผมแค่นี้นะครับสำหรับ dungeon ดันนี้นะครับโอเคเรามาดูวิธีการลงขั้นยากมากนะครับผมโดยเงื่อนไขก็จะมีเป็นจัด monster นักธนูอย่างน้อยหนึ่งตัวเข้าทีมนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage ที่ monster ธาตุไฟทำใส่บอสเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เมื่อ monster ในทีมได้รับเอฟเฟกต์เพิ่ม Attack Speed นะครับผมจะได้รับเพิ่มเอฟเฟกต์ Attack Speed ถาวรนั่นเองก็คือปลดไม่ได้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ลูก cooldown skill ของ monster และ summoner จะไม่มีผลก็คือห้ามเร่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage ที่ summoner ทำได้ขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือตัวหลักเราจะทำ damage เพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมโดยทีมที่ผมจะจัดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่าฟินิกไฟแล้วก็อีฟิตไฟนะครับผมแล้วก็ fairy แสงนะครับผมส่วนวิธีการลงก็ไปดูกันในดันได้เลยนะครับผม โอเคโดยวิธีการลงขั้นยากนะครับผมก็ไม่ยากเหมือนเดิมนะครับขั้นยากมากสิไม่ใช่ยากนะเริ่มมาเราก็ทำการหลบ skill บอสก่อนสองทีเหมือนเดิมนะครับผมแบบนี้ เนาะ ปึ๊บนี้แล้วเราก็ทำการจ้ำเลยจ้ำบอส โอ้ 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 ไปเรื่อยนะครับ
Not enough summoner mana. Unable to use.
อืม อืมณตรงนี้เราทำการฮิวส่วนได้นะครับอย่างนี้
Not enough summoner mana.
นี่แค่นี้ จบละ นะครับสำหรับขั้นยากนะครับผมโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการลงดันจู่โจมแบบใหม่นะครับผมปราสาทเงาขาวนั่นเองเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ยากนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เนาะก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมถ้าหากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าสอนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Firsty ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ